เพราะฉะนั้นก็มั่นใจในสิ่งที่ทำไปถูกไหมฮะ
ผมผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ยุทธ
อืม
คือคือมันไม่มันไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะที่ผมใช้คำพูดเนี้ยมันไม่ไหวแล้วจริงคนมันขาดสำนึก
อืม
แล้วมันก็ใช้เรื่องของความโลภใช้เรื่องของอะไรอ่ะอำนาจที่หลงอำนาจกันอยู่มีอำนาจก็ใช้อำนาจโดยไม่ชอบ
อืม
เราก็มาลุกลานทำอื่นทำได้ครับแต่อย่ามาลุกลานป่าอนุรักษ์ของผม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอุทยานหรือเขตรักษาพันธุ์ป่าที่เราดูแลกันอยู่มันเหลือน้อยมากพี่ยุทธตอนนี้มันเหลืออยู่แค่สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ของกรมอุทยานนี่เหลืออยู่แค่
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เศษ
ครับ
ถ้าตัดป่าพื้นที่ที่เราให้ไปกับราษฎรที่มีสิทธิ์ทำกินเนี่ยมันเหลือประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เองพี่ยุทธ
อืม อืม อืม
ราชการไม่ว่าจะเป็นจะอ้างว่าอยู่ในพรรคเดียวกันอยู่ในกระทรวงอยู่ในระบบรัฐบาลเดียวกันอะไรกันไม่ใช่ครับ
อืม อืมอืม
เรื่องแบบนี้ผมอยากให้ทุกคนรู้และตระหนักให้มากขึ้นว่าการกระทำผมบอกเลยทุจริตครับ
อืม อืม อืมอืม
มันไม่ใช่เรื่องแค่นี้นะครับมันมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการมันมีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องอย่างนี้แล้วกัน
อืม
ไม่ใช่ผมสืบสืบแล้วผมไม่รู้นะผมรู้มาแล้วด้วยซ้ำนะครับว่าอะไรคืออะไรทีนี้ผมอยากรู้แค่นั้นเองว่าฝั่งนู้นเนี่ยเขาจะสอบสวนได้แค่ไหนอ่า
อืม อ๋อ ฮะ
จะจะเป็นอุปถัมภ์ไม่อุปถัมภ์กันก็แล้วก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าผมไล่ไล่เรียงแล้วไปถึงใครก็ว่ากันตรงนั้นครับ
ครับ เออ ที่ตรงเขาใหญ่เนี่ยตอนนี้มันแพงมาก
ไร่ละสามสิบล้านเลยพี่ยุทธ
อืม อืม เพราะฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไปคือเอาเมื่อวานนี้กรมแผนที่ทหารเขาลงมาทำอะไรฮะ ถึงขอเวลาสองอาทิตย์
ก็ไม่แน่ใจครับเพราะว่าผมเขามาเขาก็เขาบอกว่าเขาจะมาดูหลักตามพระราชกฤษฎีกาของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนื่องจากทำมาตั้งแต่ศูนย์ห้าเขาก็เขาก็ถือว่าเขาเป็นมือหนึ่งในการจะทำแบบที่
อืม
อะไรลักษณะลักษณะนั้นแต่มันไม่ได้มันไม่ได้มาแก้ไขเรื่องเกี่ยวกับการเอ่อการจัดการในเรื่องของป่าอนุรักษ์มันไม่ได้เกี่ยวกันของผมตามพระราชกฤษฎีกาของผมยืนยันอยู่แล้ว
ครับ อืม
นะครับเชฟไฟปีเก้าเจ็ดก็เป็นพระราชกฤษฎีกามีหลักหมุดชัดเจน
อืม
มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องคือเขาผมก็ไม่รู้นะครับว่าที่มาเนี่ยจะยืนยันอะไรได้
อืม อ่ะ
เพราะกรมแผนที่ทหารก็ก็ก็ทำได้แค่แผนที่ทหารแต่ภาพถ่ายดาวเทียมผมก็มีที่เขามีเนี่ยผมมีหมดแล้ว
อืม อืม
นะครับ
เอ๊ะเมื่อวานตัวแทนของอธิปรึกษารัฐมนตรีเกษตรก็มาด้วยเนี่ยคุณชัยวัฒน์ใช่ไหม
เอ่อเป็นที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายครับ
เออได้คุยกันไหมฮะ
ท่านณดล
ได้คุยกันเบื้องต้นไหม
ก็คุยก็คุยกันครับก็คุยในหลักการก็คุยในหลักการกันก็ผมก็บอกแล้วว่าถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ก็ต้องก็ต้องผมมันมีหลักอีกส่วนหนึ่งที่ยังเหลืออยู่ผมก็ถามว่าถอนไหม
อืม อืม
เขาก็ยังยืนว่าก็ยังไม่ถอนเพราะว่าก็รอให้ให้สอบสวนเสร็จก่อนผมถามว่านี่คือ ถ้าต้องรอสอบสวนอะไรก็คุณเห็นอยู่แล้วมันเป็นป่าแล้วมันเป็นป่าธรรมชาติแบบนี้
อืมอืม
ถ้าคุณถ้าคุณบริสุทธิ์ใจ คุณตรวจสอบเสร็จแล้วคุณมาปักใหม่ก็ได้
อืม
นะครับ
อืม
อันนี้เหมือนก็ยัง ยังไม่ชัดเจนผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ไม่ไม่ได้มั่นใจและไม่ได้เชื่อมั่นในในการการลงพื้นที่ในการตรวจสอบด้วยความเป็นกลางเนี่ยผมไม่เชื่อมั่นเลยครับ
อืม อืมอืม เพราะฉะนั้น ก็ มั่นใจในสิ่งที่ทำไปถูกไหมฮะ
ผมผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ยุทธ
อืม
คือ คือ มันไม่มันไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะที่ผมใช้คำพูดเนี้ยมันไม่ไหวแล้วจริงคนมันขาดสำนึก
อืม
แล้วมันก็ใช้เรื่องของความโลภ ใช้เรื่องของอะไรอ่ะอำนาจ ที่หลงอำนาจกันอยู่มีอำนาจก็ใช้อำนาจโดยไม่ชอบ
อืม
เราก็มาลุกลานทำอื่นทำได้ครับแต่อย่ามาลุกลานป่าอนุรักษ์ของผม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอุทยานหรือเขตรักษาพันธุ์ป่าที่เราดูแลกันอยู่มันเหลือน้อยมากพี่ยุทธตอนนี้มันเหลืออยู่แค่สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ของกรมอุทยานนี่เหลืออยู่แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เศษ
ครับ
ถ้าตัดป่าพื้นที่ที่เราให้ไปกับราษฎรที่มีสิทธิ์ทำกินเนี่ยมันเหลือประมาณสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เองพี่ยุทธ
อืมอืมอืมฮะ
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์กับที่เราตั้งเป้าไว้ให้ได้สี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
ครับ
แล้ววันนี้โลกร้อนมั่งอะไรมั่งมลภาวะผิดแปลกที่พี่ยุทธออกทุกวันเนี่ย
ครับ
พี่เห็นอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่ถูกไหมครับ
อ่า คือจริงๆที่ที่มันมีสภาพที่มันเป็นเกษตรอยู่แล้ว ที่มันเป็นสปกนี่ก็ต้องเยอะแยะนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะไอ้ที่เราเห็นว่าเป็นที่ราบๆเนี่ยไม่มีอะไรเลยเนี่ยที่สามารถจะไปออกสปกได้อะถูกไหมฮะเพื่อทำการเกษตรเนี่ย
ใช่ครับ ครับ เยอะแยะเลยครับเยอะแยะเลยและที่อื่นที่เขาเร่งเร่งรีบและเร็วกว่านี้ที่เขาทำมาตั้งแต่เริ่มต้น ราษฎรที่ควรจะได้ยังไม่ได้เลยครับ
อืมอืม
ตรงเนี้ยทำเมื่อเมื่อกี่วันแล้วได้เลยเนี่ย
อืม
หยุดมันมันมัน
อืม
มันผิดปกติมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นปกติของของการเมืองของเจ้าที่ของรัฐนะครับ
อ๋อแล้วก็ไม่ได้เฉพาะที่เขาใหญ่แต่หมายถึงกาญจนบุรีไทรโยคที่โน่นที่นี่มีอย่างลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้
มีหมดนะครับผมผมบอกแล้วว่าเมื่อวานเนี่ยผมพูดกับชัดเจนว่าถ้าไม่เพิกถอนและไม่หยุดทั่วประเทศเนี่ยผมก็เดินแจ้งความทุกทุกจังหวัดเลย ผมจะไปแจ้งความสปกจังหวัดทุกจังหวัดตอนนี้
อ๋อ โอ้ เปิดศึกกับสปกเลยนะ
พิยุทธสปกเนี่ยบุกรุกป่าผมเนี่ยผมพูดตรงๆเลยนะ
อ่าฮะ
เอาสปกไปแปะอยู่ในป่าผมแล้วทำได้ไงอ่ะ
อืม
อ่าสคหนึ่งอ่าจะลอยมาไม่ลอยมาอันนี้ผมยังพอรับได้เมื่อสืบสวนสอบสวนแล้วมีร่องรอยกันอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปก็ออกเอกสารสิทธิ์โฉนดที่ดินให้กับราษฎรอันนี้ผมยินดีนะเพราะว่าเขามีหลักฐานเดิม
อืม อืม อ่า
แต่สปกเนี่ย <coughs> ไม่มีอะไรเลยนะ เอากฎกระทรวงของแกมาแปะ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 แล้วก็ออกเลยบอกว่าพื้นที่ตรงเนี้ยประกาศทั้งเคยประกาศมาก่อนอำเภอนี้จังหวัดนี้เคยประกาศมาก่อนแล้วก็แปะเลยในพื้นที่ป่าอย่างเงี้ย คุณเอาสำนึกอะไรมาทำอันนี้อันนี้เอาผมพูดแค่นี้แหละครับผมว่าคนทั้งประเทศเข้าใจเลย
อ๋อ อ๋อ คือถ้าเป็นถ้าเป็นโฉนดหรือจะเป็นอ่านสสามก
คุณประกาศทั้งจังหวัด
ไอ้ที่มาจากสคหนึ่งอะไรก็ตามที ผิดถูกมันก็ยังมีฐานที่มาพอสมควรว่าเคยอยู่อาศัยอะไรยังไงเคยชี้กันยังไงถูกไหม
ถูกครับ ใช่ครับใช่ครับพี่ยุทธ
แต่ว่ากรณีสปกนี่คือ ประกาศแล้วขีดชี้เลยหนึ่งเอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อย่างนั้นเลยแล้วก็มาบอกอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็เนี่ยทำแบบนี้พี่ยุทธเราแล้วพี่ยุทธจะให้ผมผมอยู่นิ่งๆได้ยังไง มันมันไม่ไหวแล้วคือแปะกันมาหมดอ่ะคือสคกับนรสามเนี่ยเขายังมีที่มาที่ไป
อืม อืม
เอกสารของของกรมที่ดินออกให้
อืม
แล้วก็มาพิสูจน์กันถ้ามีร่องรอยการทำประโยชน์มาก่อนเป็นสคหนึ่ง
อืม
สองสี่เก้าเจ็ดออกได้เลยครับเราการออกให้แล้วมันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาควรจะได้นะครับ
อืมอืม อืมอืม
แต่สปกเนี่ย คุณบอกว่าอำเภอปากช่องเป็นอำเภอที่ถูก จำแนกไว้
อืม
เป็นป่าเป็นป่าไม้ถาวร
อืม
แล้วก็บอกว่าตรงไหนคุณก็แปะได้เลยอยู่ในอุทยานเขาใหญ่คุณจะเอาวางตรงไหนก็ได้เลย
ไม่ได้สิ
ผมเลยต้องพูดผมพูดหนักๆก็คือเฮ้ยสำนึกคุณน่ะคุณจะบอกว่าเป็นป่าอะไรคุณก็ออกได้นะ
อืม
ต้นตรงไหนที่มันเป็นมีสภาพเป็นต้นไม้เนี่ยมีสภาพเป็นป่าป่าไม้สองสี่แปดสี่ป่าไม้ถาวรป่าสงวนคุณก็ออกไม่ได้
อืมอืม
คุณจะมาบอกว่าตรงไหนตรงไหนไม่ใช่เป็นป่าสงวนไม่ใช่เขตอะไรแต่ว่าอยู่ในเขตที่คุณประกาศมาทั้งอำเภอคุณจะออกตรงไหนก็ได้ อันนี้ไม่มีสำนึกแล้วมันมันมันไม่ใช่แบบนี้แล้ว
อืม เข้าใจ
เพราะฉะนั้นคุณจะมีจะใช้อำนาจหรือใช้อะไรต่างๆอ่ะคุณคุณทำแต่ก็เจอผมแล้วพี่ยุทธ
อืมอ่ะเพราะฉะนั้นเดินสายเจอกันเลยว่างั้นเถอะ
ขอเจอกันแน่ครับผมไม่หยุดแน่พี่ยุทธครับครับ
ครับ อยากมีเรื่อง <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ติดตามดูกันต่อขอบคุณให้ที่มาเล่าที่มาที่ไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นขอบคุณมากครับผอชัยวัฒน์ครับ
ขอบคุณคะ
ครับขอบคุณครั่บพี่ยุทธครับครับขอบคุณครับ
ครับ คุณ